ไอเพจสำรองมือนี่ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้เรามาบอกแนวทางหวยรัฐบาลวันนี้มีธูปปู่นะครับงวดประจำวันที่สิบหก กันยานี้มาฝากทุกคนด้วย อ่ะออมสินครับแคปเลย ออมสินนะครับงวดนี้เด่นเจ็ดฟันเจ็ดรูดเจ็ดนะครับออมสินงวดนี้เด่นเจ็ดฟันเจ็ดรูดเจ็ดครับเจ็ดห้า เจ็ดสี่เชื่อและศรัทธานะครับศรัทธาเราดูที่ผลงานนะครับอย่าดูที่คำพูดนะครับให้ติดตามอาจารย์ที่ผลงานนะครับคำว่าเทวดาเดินดินคืออะไรนะครับเพลงอาจารย์ก็ลงให้แล้วฝากเข้าไปฟังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์ว่า เพลงเทวดาเดินดินอ.น๊อตตี้แค่นี้มันก็ขึ้นแล้วนะครับเข้าไปฟังนะทุกคืนก่อนนอนนะให้มีกำลังใจนะครับอันนี้ทุ่มเงินแต่งให้พี่เพชรแต่งให้เลยนะนะครับเดี๋ยววันนี้หลังให้หวยเสร็จเราขอขมากรรมด้วยกันบทนี้จะแจกฟรีทุกคืนก่อนนอนท่องทุกคืนก่อนนอนรับรองชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนนะครับผม ผิดถูกเป็นแค่แนวทางนะเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าหวยออกตัวไหน เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหก ฟังอีกครั้งออมสินรูดได้รูดนะครับเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหกสามตัวมีเจ็ดห้าสี่ เจ็ดห้าหนึ่งส่งดาวค่ะขอบคุณนะครับเจ็ดห้าสองนะครับอย่าลืมตัดด้วยนะ เม็ดเดียวเจ็ดห้าห้าเจ็ดลากได้นะครับสำหรับออมสินนะ แคปหรือยังแคปแล้วพิมพ์ว่าออมสินขอบคุณขามา คนดู สองหมื่น สวัสดีครับแคปแล้วพิมพ์คำว่าออมสินขอบคุณขามา วันนี้ไลฟ์สดเพจสำรองคนก็จะน้อยๆหน่อยอะออมสินขอบคุณขามานะครับ แคปแล้วพิมพ์ออมสินขอบคุณขามาใครให้กาแฟอาจารย์คืออะไรอ่ะ ร้อยดาวโอ้โหกล่าวขอบพระคุณนะครับ เนี่ยคนโอนเงินเต็มเลยครับน้ำปลาร้าอ.น๊อตตี้ ไล่เอาติ๊กไปใส่ล่ะ ไล่ด้วยป่ะ แต่ว่าข่อยข่อยไม่ได้ปักไล่นั่นข่อยปักอีกไล่หนึ่ง ให้ปักอีกไล่หนึ่ง อีกไล่หนึ่งอ่ะรั่วแท้วะ ออมสินขอบคุณค่ะพิมพ์มาได้เลยนะครับออมสินขอบคุณค่ะ โอเคนะครับเนาะออมสินเสร็จแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับแชร์ด้วยนะใครเข้าห้อง วี พี ลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะโอนเงินแจ้งที่อยู่ไว้เลยนะครับ ปัจจัยตรงนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าอาจารย์แบ่งไปทำบุญช่วยรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แต่ตอนนี้โครงการอาจารย์ปิดไว้แป๊บหนึ่งนะเพราะว่าโครงการรับผู้ป่วยกลับบ้านอาจารย์อ่าใช้เงินไปล้านกว่าบาทแล้วอาจารย์ก็เลยพักโครงการไว้ก่อนช่วงนี้ผู้ป่วยก็ลดลงแล้วกลับวันละคนสองคนเองขอบคุณดาวทุกๆดวงนะครับใครใครให้ดาวนี่มันจะมีรายชื่อเด่นที่สุดนะเดี๋ยวไปไล่อ่านย้อนหลังขอบคุณทุกข้อความด้วยอาจจะอ่านไม่ทันมันเยอะจริงนะครับคนดูต้องสองหมื่นสองกล่าวขอบพระคุณครับ อ่ะคนดูสองหมื่นสองตรงนี้ ผมจะให้เม็ดเดียวตรงนี้เลยแล้วก็จะให้ชุดเต็มกรุณา ทำตามที่ผมบอก ได้หวยเสร็จอย่าเพิ่งออกไปป๊าดพี่ไมค์มิ้นห้าร้อยดวงขอบคุณครับกราบงามๆขอกราบแทบเท้าครับ <laughs> เอากราบแทบตักเลยก่อนนะ นะครับโอ้ยี่สิบแปดเจอกัน อ่ะยี่สิบแปดตำหนักเปิดนะครับมากราบไหว้ได้เด้อสวยไม่สวยยี่สิบล้านนะสร้างหมดนะครับ โอ้โหพี่ไมค์มินให้ อ่ะเอาชุดเต็มไปก่อนแล้วกัน แคปเลย ผมพูดมากนิดนึงนะขอโทษด้วยนะครับ อาจารย์อาจจะพูดมากคืออาจารย์อยากอธิบายให้ทุกคนฟังว่ามันเป็นมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ เนี่ย คิว อาร์ code ก็มีแคปแคปแคป เดี๋ยวจะให้เลขธูปแล้ว มันสั่นนะลมมันแรงนะ พี่พี่ดูพี่พี่ดูหมอก คือหมอกไม่มองไม่เห็นเลย อ่ะรัฐบาลไทยงวดนี้เด่นเก้าฟันเก้าวิ่งเก้ารูดเก้าครับ เม็ดเดียวเก้าสองสองเก้าเม็ดเดียวเก้าสองสองเก้า เก้าสองเก้าหกสองหก เก้าสองเก้าหกสองหก เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าสาม ฟังอีกครั้ง เก้าสองเก้าหกสองหก เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าสาม สามตัวมีเก้าสองหก เก้าสองห้าเก้าสองสาม เก้าสองหก เก้าสองห้า เก้าสองสาม อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะครับผมเนาะรูดเก้าใครรูดได้วิ่งได้ก็วิ่งไปรูดไปนะครับเดี๋ยวเราจะให้ธูปปู่กันต่อเลยนะครับ อย่าลืมนะครับอยากเข้าห้อง วี พี ในห้องเนี่ยโอเค อ่ะเดี๋ยวจะพาขอขมากรรมแล้วนะครับอันนี้อาจารย์มาแค่นี้แหละไม่ไม่มานานนะ ใครเข้า วี โอนเงินแจ้งที่อยู่ไว้เลยนะครับระวังเพจปลอมเพจปลอมจะขายหวยคลิกเข้าไปถ้าเจอขายหวยหรือปักเว็บพนันปลอมทั้งหมด ผมไม่เคยไปดึง ชวนคนเข้ากลุ่มฟรีนะ พร้อมหรือยังกับธูปปู่ครับใครแคปรัฐบาลไทยแล้วเมื่อกี้พิมพ์ว่า อ่ะใครแคปชุดนี้แล้วบ้างไหนล่ะ ผมหนาวได้เดี๋ยวนี้ อ่ะใครแคปคลิปชุดนี้แล้วบอกว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะก่อน รัฐบาลไทยขอบคุณค่ะพิมพ์มาครับ รัฐบาลไทยขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวเอาธูปปู่ให้แล้วขอขมากันแล้วก็ไปนอน กันเนาะ ผมไปเห็นคลิปพี่คนหนึ่งผมก็ชอบเลยที่เขาแบบ สัมผัสวิญญาณชาครับชาเนี่ย <laughs> เท่ดี ผมโดนแบนเพราะว่าคนมาด่าผมว่าผมแลบลิ้นเห็นรูปที่ผมลงแล้วผมถ่ายรูปผมทำอย่างนี้ใช่ไหม เขามาบอกผมว่า เป็นถึงครูบาอาจารย์คนทำไมต้องแลบลิ้น มันเสียบุคลิกเอ้า ผมแลบลิ้นก็ผิดนะครับ คือ ต้องเข้าใจคำว่าอาจารย์อาจารย์นี่คืออาจารย์แห่งความสำเร็จอาจารย์ให้หวยไม่ใช่พระ ไม่ใช่เจ้า ไม่ใช่ อะไรที่มันแลบลิ้นไม่ได้ลิ้นผมมีผมก็แลบไปผมก็ ผมก็แบ๊วๆของผมอืม คือไม่มองความสำเร็จคืองมงายข้างจะให้ผมแต่งชุดขาวไปเดินในห้างในเซเว่นเหรอผมเชื่อและศรัทธาผมไม่ได้งมงายผมเชื่อในบารมีปู่ไม่ใช่คนงมงายคนงมงายคืออะไรเชื่อแบบไม่ลืมหูลืมตาเชื่อแบบ เชื่อแบบว่ากูต้องเข่งนะกูต้องกินข้าวแค่วันละคาบนะกูห้ามกินนั่นกูห้ามกินนี่กูห้ามแลบลิ้นกูห้ามพูดตลกกูต้องมีแต่ธรรมะ ตอนนี้ มันยุคใหม่แล้วครับเข้าใจไหมสภาพนะ เราต้องไปตามไปตามสถานการณ์นะครับเห็นไหม เนาะสภาพจริงๆอ่ะ โดนแกงแล้วหนึ่งอ่ะ นะครับ อ่ะผมจะให้ธูปปู่แล้ว อิจฉาออนอตไปภูทับเบิก <laughs> หนาวอีหลีครับหนาวหนาวเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะพาขอขมากรรมด้วยนะ ธูปปู่งวดนี้ขอให้ปังนะครับ ธูปปู่ถ้าผมเปิดไปนี่ผมว่าทุกคนเนี่ย ผมว่าทุกคนนี่ ร้องโอ้ยแน่นอน นะโอเคเอาธูปปู่กันเลย แคปด้วยนะครับแคปแล้วพิมพ์ว่า แคปแล้วธูปปู่พิมพ์แบบนี้นะ ธูปปู่รัฐบาลไปตีเอานะ ไปตีเอาว่าเห็นเลขอะไร อาจารย์เห็นเหมือนศูนย์หกเก้าเนี่ยหกหกเก้าก็ได้เก้าหกเก้าก็ได้นะไปตีเอาคือมีเก้าอยู่แล้วชนเลขเราเลยฉะนั้นเก้าศูนย์เก้าหกคือเด่นมาก เน้นเลยเก้าศูนย์หก หกศูนย์เก้า เก้าศูนย์เก้าหก หกเก้านะเราตัดเล่นด้วยอย่างนี้ปลอดภัยเก้าศูนย์เก้าหก หกเก้า เก้าศูนย์เก้าหก หกเก้าไปตัดเล่นเลย นะ เก้าศูนย์เก้าหก หกเก้า เก้าศูนย์เก้าหก หกเก้าไปตัดเล่นได้นะครับ เนาะ ขอบคุณธูปปู่เร็วอ่า คืออาจารย์ก็เห็นเป็นอ่าศูนย์หกเก้า ศูนย์หกศูนย์เก้าหกเก้าอย่างเงี้ยคืออาจารย์ก็ดักของหกเก้ากับเก้าหกเก้าไว้เฉยๆนะคือตัวตัวเน้นก็คงเป็นศูนย์หกเก้าคือไปชนเลขวิ่งเราอยู่แล้วธูปปู่กับเลขวิ่งเราคือถ้ามาก็คือมาทั้งสองเก้าเราเด่นอยู่แล้วเราก็เล่นเลยเก้าศูนย์เก้าหก เก้าศูนย์เก้าหกศูนย์หกอ่าเก้าศูนย์เก้าหกศูนย์หกอ่าเราตัดเล่นน่าจะไม่เต็มนะโอเคเนาะ